เบิดเท่านี้ฝนพี่น้อง พอได้แต่มืดแต่ครึ้ม ต้นกระทันต้นนี้กะใหญ่แล้วเด้ จ่งไว้พี่น้อง ให้มันเป็นฮ่ม หมากกระถินดกอีหลี ภาพบรรยากาศเก่าๆ นะพี่น้องเนาะ เครือหมากแปบก็เริ่มสิหนาขึ้นแล้ว ว่าแต่มีแนวกิน แมงวันจักโผล่มาแต่ไส สบายดีกันคือเก่าพี่น้อง เล็บมือนั้นทาสีเล็บหลายแหละ บ่เป็นตาเอาพี่น้องเอ้ย บ่หันไปนี่ สิผัดข้าวคือเก่า สิเฮ็ดสูตรใหม่เด้อพี่น้องเด้อ บ่เอาเด้อแบบเก่าเด้อ บ่ไหวเด้อ ไปใส่ไข่กับข้าวแนวนั้นน่ะ ปกติเฮาก็บ่ได้ค่อยเฮ็ด เฮาสิไปขั่ว ขั่วแหน่ใส่นำพี่น้อง แต่มื้อนะเพราะว่ามาใส่ในนี้จนเบิด พอเข้าเมือบ้านพี่น้อง ใส่แป้งนัวนำเด้อพี่น้องเด้อ สินัวๆ เฮ็ดหยังก็ต้องใส่พี่น้อง ถ้าไม่ใส่มันก็ไม่ได้ ใส่พอ ขาดบ่ได้ก็คือน้ำตาลนั่นนี่แหละพี่น้อง บัดนี้สิไปขั่วไข่อยู่กับหม้อกระทะฮ้อน มื้อนั้นจักคิดแนวใด จั่งไปเฮ็ดผิดสูตรตัวเองเคยเฮ็ด บ่มีหมูเด้อมื้อนี้ ใส่แต่ไข่ อยู่กับลูกสองคน เที่ยวเฮ็ดเที่ยวไปกวยอู่อยู่นี่แหละพี่น้อง ตาเขียวกับเด็กๆ กินแท้กินว่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ได้กานะ ลืมให้เพิ่นซื้อซีอิ๊วขาวมาไว้แหละ ใส่ซีอิ๊วขาวมันแซ่บกว่าแม็กกี้ ซื้อมาไว้กล่องหนึ่งก็กุ้มหลายเติบ เพราะว่าเฮาบ่ได้ผัดตลอดเด้ โดนๆ เฮาผัดเทื่อหนึ่ง หลาบจำแล้วพี่น้องเอ้ย กับสูตรเมื่อกี้นี่ เอาไข่มาใส่ในนี้ พอก่อน แม็กกี้พอก่อน มันสิเค็ม ข้าวกากเบิ่งมา คือสิบ่แซ่บดอก มันบ่อยากทั่วปานใดดอกพี่น้อง ไปคนตื่มอยู่หม้อ เดี๋ยวเตรียมการก่อนเด้อ เพิ่นเอาจองตัวนี้ไปขูดหม้อเนาะ ข้าวกากคือหลายแท้ ปากหม้อก็ตับปะลางอยู่ หม้อกระทะเฮาพังพี่น้อง เห็นบ่ดำๆ น่ะ คั่วข้าวคั่ว คั่วข้าวคั่ว โอ้ย เสียดายจ่อยๆ หม้อกระทะคั่วข้าวคั่วเบิด ปกตินะเฮาคั่วข้าวคั่ว คั่วหมากเผ็ดนะ สิใส่หม้อกระทะอีก หม้อกระทะที่ขาดที่หักแล้วพี่น้อง บัดนี้มันเบิดคุณ มันคั่วบ่ได้ มันจำเป็นเอาหม้ออันนี้คั่ว จำเป็นได้เอาหม้อตัวนี้คั่วข้าวคั่วโลด เสียหม้อเบิด ปกติเอาหม้อฮ้าง หม้อเก่า หม้อที่เฮาใช้บ่ได้แล้วพุ้นเด้ ใส่ไข่อยู่พี้เอามื้อนี้ อ้าว ไข่ผัดแตกเข้ามาได้เนาะ อันนี้เนาะ แตกแต่ซื้อมา ผู้บ่จักเป็นเอาอยู่บ่ เบิ่งก่อน ไข่งามอีหลี ไข่งามอีหลีพี่น้อง มาดูสามหน่วยนะบักหลาย เออ เบอร์หยังวะ คือคักแท้ ใส่สูตรเดิมเฮาคือเก่าพี่น้อง ไฟแฮงบ่วะ ย่านไฟแฮงอยู่ เดี๋ยวสิผ่อนไฟลงก่อน ไฟแฮง ไฟแฮง ไฟแฮงอีหลี เอาไฟออกก่อน ข้าวก็ยังบ่ทั่วอยู่วะ โอ้ พี่น้อง หน้าตาน่ากินอีหลีเว้ย ไข่สามหน่วย บ่แซะบ่หยังอีกบัดนี้ ผสมแม็กกี้อีกเด้นี่ ມາດຽວ ຖ້າພໍ ແລ້ວກໍນາງໝູ เด็กๆ พวกนั้นก็เมือพุ้น แล้วก็จักกินหยังอยู่หยัง แล้วไปจักนำเขาเลย แต่เก่าก็กิน ป้าเฮ็ดตลอด ขากล้องก็หมุ่นแล้ว โอ้ย มัวหมุ่นหยังตอนนี้เนาะ บ่พื้นน่ะมันทนพี่น้องเอ้ย ประมาณ 3-4 ปีนี่แหละ แต่มันเบิดวิญญาณอีหลีบัดนี้นะ ถึงสิใช้ดีปานใดก็ มันก็เบิดคุณภาพคือกันเนาะพี่น้อง จะมาแซ่บแท้อันนี้ เพิ่มไข่อีกหน่วยหนึ่งบ่วะ พอละ พอหรือบ่พอวะ ลูกอยากแต่คืนนี้ลูกนะ แม่บอกว่ามื้ออื่นก่อน ตื่นมาแม่ก็หุงข้าวไว้โลดพี่น้อง บ่มีผักพี่น้อง เด็กน้อยเขาบ่อยากกินปานใด เขาเขี่ยถิ่ม ก็เลยบ่ใส่ผักบั่วนะ เดี๋ยวยังมีหน่อยหนึ่งอยู่ สิใส่ สิเอามาใส่จักหน่อย เพราะว่ามันบ่หลายเด้ เขาคือสิบ่เห็นตอนผักดอก ป๊าโธ่ ผัดข้าวสูตรนี้พี่น้อง มันแซ่บแฮง เบิ่งสิตื่มไข่อีกหน่วยหนึ่ง แหม ถิ่มก็บ่ถืกขยะซ้ำ นี่คือมาไวแท้วะ เมือบ้านพากันออกมาล่ะ โอ้ย งามอีหลีพี่น้อง เออ เคย แต่ว่าเอาไข่ลงกับข้าวแบบนี้นะ ตำหลังแบบนี้นะ เคยอยู่พี่น้อง บ่เคยตีใส่อันตอนปรุงกับตอนปรุงอาหารหั้นนี่ บ่เคยเฮ็ดแบบนั้นนะ บ่ค่อยเฮ็ดปานใดแบบนั้นนะ มาเห็น คันแบบนี้นะเฮ็ดอยู่ เอาไข่ลงก่อนแล้ว แล้วก็มาตีตำหลังอีกหน่วยหนึ่งนะ เออ เคยแบบนี้นะ ป๊า แซ่บอีหลี เสียดายข้าวยังหน่อยหนึ่ง บ่ได้ผัดเบิด คิดว่า โอ้ มันหลายว่ะ ย้านปรุงบ่แซ่บ สิหยอกหยัง กินบ่ข้าวผัดนี่ กินบ่ ตาเขียวกินข้าวสามคำ กลัวบ่มุ่มข้าวผัดแล้วนี่ เอาลง เอาลง เสียงโทรศัพท์นะ เอาลง อยู่นอก อยู่นอก แซ่บกะด้อนี่ เอาเลยบ่ตาเขียว สุกแล้วได้นี่ ข้าวผัด ซดก่อนติ หากบ่มีซี้นหมูแล้วมีแต่ไข่ แซ่บๆ สูตรนี้นะพ่อเอ้ย ใครไม่ได้กินเสียใจ ผัดให้มันสุกอีกก่อนพี่น้อง ซิมอีกก่อน เสะ เสะ เอาแล้ว วิด วิด วิดต่อ วิดต่อ หากะลับมา มันแลกกันขาดกล้วยหน่อยหนึ่งเลย ค่าเห็ดน้ำอันนี้เลย เว้าควง
ขาไปน้ำปลาร้า
ไผสิไป แต่สิไปไหนอีหลับบ่แม่ เฮาก็ว่าอยากไปถ่ายคลิปอยู่ได้ โอเคเลยพี่น้องจ๋า เออ ลืมเอาผักหอมมาใส่ก่อน นั่นนะ หมากับพ่อหมา พี่น้อง แค่นี้ก็โอเค แซ่บแซ่บแม่เอ้ย ไข่จะซื้อฮ้านได้แม่ หน่วยใหญ่งามงาม งามงามนี่นะ ไข่หน่วยบักใหญ่บักใหญ่นี่ เอาลงนี่งามกะด้อ แตกหน่วยหนึ่งไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จำพ่อไปทอดยังหลายกะด้อ ทอดนะสองหน่วยมันก็หลาย พบกันคลิปใหม่เด้อจ้า หน้าตาน่าอร่อยไหมคะทุกคน รสชาติก็อร่อยนะคะ ไม่ได้ดูดีที่หน้าตา รสชาติก็อร่อยมากเลยวันนี้ ไม่ผิดหวังกับสูตรของเราเลย ทำสูตรเดิมของเราดีที่สุดพี่น้อง ไม่ต้องไปนำสูตรใครเลย
โอ้ ตัวอร่อยตัวนี้จิ